วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาเศษหลวงตาได้ธุดงค์ถึง วัดโพนศรีสว่าง อำเภอด่านซ้าย และ จะจำวัดที่นี่คืนนี้ สองเท้าเกรียงไกร ตั้งใจผจญ สองเท้าอดทน คุณธรรมเลิศล้ำ สองเท้าปฏิบัติ ตากแดดตรากตรำ สองเท้าคูณค้ำ หนทางสวรรค์ สองเท้าตั้งใจ ปณิธานตั้งตรง สองเท้าเจาะจง มรรคผลนิพพาน สองเท้าเดินทาง เพื่อจาริกธรรม สองเท้าสัมมา ปฏิปทาเลิศล้ำ อนุโมทนาสาธุ